ใกล้หมดเดือนแล้วนะ กล่องรองสุดท้ายแล้วนะ <laughs> อ่ะ มาเอาใบแรกเลยละกันนะสำหรับซองนี้ มาลุยกันต่อเลยแล้วกันนะกับการเปิดการ์ดโปเกมอนหนึ่งเดือนหนึ่งเซตนะครับสำหรับเซตหนึ่งฮันว้าว <laughs> ผมชอบ energy ของเซตนี้ดีจริงๆนะเป็นฟลอยสวยมากๆเหมือนกันนะ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ มาเขาเรียกว่าพึ่งหวังโต๊ะแห่งความโชคดีแล้วเนี่ย วันนี้เราควรต้องได้อะไรกลับบ้างแล้วนะ ไม่ได้มานานแล้วนะ <laughs> เป็นปิกาจูนะครับ ต่อด้วยตัวของ เฟียโลใช่ไหม เป็นโอนิกซ์ ต่อด้วยตัวของดากอนาย นายใช่ไหม บาบาซอนะครับ และอีกใบหนึ่งมาเป็น Leftovers ฮะ และใบสุดท้ายจริงๆมา เป็นดิโต้ <laughs> ช่วยช่วยแปลงร่างเป็นใบที่ต้องการได้ไหม